มาต่อ มิชิมะไซบัตสึเผชิญหน้าความช่วยเหลือตรวจสอบอย่างละเอียดในทั่วทุกมุมโลก ในตอนนี้มีฝ่ายที่ยินดีและต่อต้านมิชิมะเพิ่มขึ้นทั่วโลก ว้าว
当主、
ท่านครับผมสงสัยว่ามิชิมะไซบัตสึอาจจะต้องรับผิดชอบชดใช้ครับ
もはや三島財閥を立て直すことは。
ไอเวนคาซึยะ โอ้โหแม่งจอฟ้าขึ้นเต็มหน้าเลย <laughs> ทุกอย่างเกิดขึ้นหลังจากวันนั้น แก แกฆ่าแม่ของฉัน อืม แค้นนะครับผม แค่ครั้งนั้นครั้งเดียว อืม
The Zaibatsu downing their own satellite weapon and destroying an entire town left no doubt in my mind that this war was not between humans.
อาวุธดาวเทียมของไซบัต สึทำลายเมืองทั้งเมืองมอดไหม้ไปหมด ใน หัวผมไม่สงสัยเลย ว่าสงครามนี้ ไม่ได้มาจากระหว่างมนุษย์
The atrociousness of the fighting was inconceivable to the average person,
ความเลวร้าย ในการต่อสู้คือไม่สนใจ
and they soon forgot about Kazuya transforming into a devil,
ผู้คนทั่วไปอาศัยอยู่เลย และดูเหมือนว่าผู้คนจะลืมเรื่องราวปีศาจและคาสึยะ ไปด้วยซ้ำ
instead choosing to believe that the Zaibatsu were the antagonists.
แทนที่จะเลือกเชื่อใจไซบัตสึว่าเป็น ศัตรู
Concept of good and evil changed every day.
สถานการณ์เรื่องดีเรื่องร้ายเปลี่ยน มันไปทุกวัน
What a world we were in.
เกิดอะไรขึ้นกับโลกของ เรา
Probably the only person on
ผมก็คงเป็นได้แค่หนึ่งบุคคลในดวงดาวนี้ ไม่ได้ใส่ใจกับข่าวที่ประโคมมา
To me, evil was that which had taken everything away from me,
ทุกวัน สำหรับ ผมปีศาจมันได้เอาทุกอย่างในตัวผมไปแล้ว
I couldn't rest until I put a stop.
และฉันก็คงไม่หยุดพักจนกว่าฉันจะหยุดพวกมันได้
So I went directly to the Mishima Zaibatsu's headquarters
ดังนั้นผมเลยไปมุ่งหน้าฐานทัพ มิชิมะไซบัตสึ
and told them I would expose them for what they are.
และบอกพวกเขาว่าผมจะมาเปิดเผย สิ่งที่พวกเขา
I knew I was risking my life just to arrive there,
เป็น ผมรู้ว่าผม อยู่ในที่ที่เสี่ยงกับชีวิต มาก
but I couldn't stand by and watch the world descend further into chaos.
แต่ผมก็อยู่ที่จะขำไม่ ได้ ผมจะไม่ทนที่จะยืนเฉยๆมองดูโลกเต็มไปด้วย
Still, they paid me no attention.
ความโกลาหล พวกเขาไม่สนใจผมซะ ด้วยซ้ำ
Bereft of all hope, I wandered around town aimlessly.
ในความสูญสิ้นหวัง ความหวังนั้นผมเดินไปทางโดย
But then,
ไม่มีจุดหมายทั่วเมือง
a man dressed in black approached me silently and told me that Heihachi had agreed to meet me.
แต่จากนั้น ชายสวมชุดดำก็โผล่มาหาผม เงียบๆ แล้วก็บอกผมว่าเฮฮาชิจะได้
A few hours later, I was placed in a car and driven in a completely different direction than the Zaibatsu's headquarters.
ตกลงที่จะพบ ผม ไม่กี่ ชั่วโมงต่อมา ผมถูกพาไปด้วย รถและขับไปที่ ที่แปลกออกไปจากเส้นทางฐานทัพของไซบัตสึ
When I arrived at my destination, Heihachi Mishima was there waiting for me.
โว้ว เมื่อผมไปถึงที่ มอบหมายนั้น เฮฮาชิก็รออยู่ตรงหน้าผม อืม ออซ้ำไปเลย แต่หน้าขาคนนี้มันดีไว้จะแม่งมันนี่หมดเลยอะ <laughs> มันได้เจอคนนู้นคนนี้ทั้งนั้นเลยนะ
貴様、
แกบอกว่าแกต้องการที่จะรู้ความลับของมิชิมะไซบัตสึใช่ไหม
三島家の真実を報道したいというのであれば、相応の情報は持ち合わせているのであろうな。
นายจำเป็นต้องมีข้อมูลเรื่องนี้มากล้นเลยสินะ
At that time, I had no idea why Heihachi had suddenly agreed to meet with me.
ในเวลา นั้นผมไม่คาดคิดเลย ว่าทำไมเฮฮาชินั้น ยินยอม ที่จะ พบผมอย่างกระทันหันอย่าง นี้
His eyes latched onto mine,
ดวงตาของเขา นั้นกรไปถึง
filling me with unshakable fear.
ผม เติมเต็มให้ผมเกิดอาการกลัวจนตัว สั่นผมได้ลงลึกไปในประวัติศาสตร์ของ
I have delved deep into the history of the Mishimas from Jinpachi Mishima to the family's connection to Kazumi Hachijo.
มิชิมะจากท่านจิมบาชิมิชิ มะ รวมไปถึงความสัมพันธ์ระหว่างครอบครัวคาซึมิฮาจิโจ
The Year you declared the establishment of the Mishima Zaibatsu is the same year your wife Kazumi passed away
ในปีที่ท่านยึดครองอำนาจและสถาปนาบริษัทมิชินะ ไซบัสสึนั้น เป็นปีเดียวกัน กับภรรยามิ ชิมะเอ้ย
and that your son sustained terrible injuries from falling off a cliff.
คาซึมิเสียชีวิตไป และยังจัดการลูกชายของตัวเองให้บาดเจ็บและโยน ลง
To me, that sounds like one hell of a coincidence now, doesn't it?
เขาที่หน้าผา สำหรับผมแล้วฟังดูเป็นเหตุการณ์ที่บังเอิญเกินไปใช่ไหมล่ะครับ ฮึเจ้าดูเหมือนไม่ใช่ว่าจะไม่ใช่แค่นักข่าวธรรมดานั้นเนี่ย
ほう、なるほど。ただの記者ではなさそうだ。よかろう。
ก็ได้ทุกอย่างที่ฉันจะบอกมานี้ฉันต้องการให้นายไปบอกคนทั่วโลกด้วย
これから話すこと、そのすべてを世界に公表する。その約束が果たされるなら、
ถ้าสัญญากับฉันได้ไหมว่าจะทำ
わしがすべてを語ろう。
ฉันจะให้ข้อมูลกับนายทั้งหมดเลยโอ้มีข้อแลกเปลี่ยนไว้
At that time, I had no idea why he wanted me to reveal everything on his behalf.
ใน เวลานั้นผมไม่เข้าใจเลย ว่าทำไมเขาต้องการแบบนั้น ที่จะต้องการเปิดเผยทุกอย่าง
But I was getting so close to the truth I had long fought to uncover that I couldn't turn down this once-in-a-lifetime opportunity.
ในประวัติลับของเขา แต่ผม อยู่ใกล้กับความจริงที่แทบผมจะไม่มี โอกาสได้พบกับชั่วชีวิตนี้เลย นั่นทำให้ทำให้ผม อยู่ใช้โอกาสทั้งชีวิต
The devil's blood in Kazuya and the blood of Kazumi's family,
เลือดปีศาจในตัวคาซึยะและครอบครัวสายเลือดของคาซุมิฮาจิโจจะได้ถูกเปิดเผยปริศนาแล้ว
Hachijos, remains shrouded in mystery. I listened closely to every word,
ผมฟังทุกคำพูดอย่าง ละเอียด
each step inching closer to the truth.
ในขั้นตอน ของความจริงที่เล่า เธอเข้ามาหาที่พ่อของฉันที่โรงฝึกจิมบาชิ
あやつがわしの父、陣八の道場に来たのは、まだ年端もいかぬ少女の頃じゃった。
ตอนนั้นเธอเป็นเด็กสาวตัวเล็กๆรอแต่เด็กเลยนะ
共に汗水流し、
เธออยู่ข้างฉัน เธอที่ตัวของเธอทุกวันในการฝึกที่สำคัญกว่านั้น
武道に明け暮れる仲、つまりライバル。
เธอเหมือนคู่แข่งของฉัน
武道とは、
โลกแห่งศิลปะการต่อสู้มักจะโดดเดี่ยวต้องต่อสู้กับตัวเองร่างกายและจิตวิญญาณ
心技ともに己を追い込む孤独な世界。和美は次第に、
ในเวลานั้นคาซึมิและก็ฉัน
わしにとって唯一無二の存在となっていった。息子の和也が生まれ、
แยกจากชีวิตของเขาไม่ได้เลย เมื่อคาซึยะเกิดมา พวกเราดีใจเหลือเกิน
わしらは幸せじゃった。
อืม
特に和美は、
คาซึมิเหมือนจะติดใจเจ้าลูกชายคนนี้มาก
和也のことを目に入れても痛くないほど
เหมือนจะลุ่มหลงรักลูกชายคนนี้อยู่เสมอ
溺愛しておった。
ลูกชายลูกชายคนนี้อยู่เสมอ
すべての歯車が狂ったのは、
<laughs> อย่างที่ว่านายว่ามานั่นแหละ ทุกอย่างเปลี่ยนไปเป็นนรกแค่หนึ่งปีเท่านั้น
貴様の言う通り、その年のこと。
ว้าด
稽古中、和美が突然倒れよった。
ระหว่างในฝึกซ้อมนั้นอยู่คาซึมิหมดสติไป
和美は信じられぬほどの高熱を出しており、
คาซึมิเหมือนถูกเผาทั้งเป็น เหมือนเธอไฟไหม้ทั้งตัว
急ぎ病床に寝かせたのだが。
ฉันรีบพาเธอไปที่เตียงนอน อืม อืม อีหยังเกิดขึ้นวะเฮ้ยคาซึมิตื่น
和美。
คาซึมิ โอ้โอ เธอพยายามจะฆ่าคุณนั่นเหรอ
うん。
ใช่แล้ว
だが翌日、
วันถัดไป
熱が下がった和美は、
คิดว่าเธออาการจะดีขึ้น
前日の出来事を覚えておらず、
แต่เธอก็จำอะไรไม่ได้เลยตอนที่เธอเป็นปกตินะ
いつも通りの和美であった。それはまるで人格を二つ抱えた人間と共におるような感覚じゃ。
มันเป็นเหมือนกับว่าสองบุคลิก ในส่วนเป็นมนุษย์ และบางสิ่งบางอย่างอีกส่วน เหตุการณ์นั้นมันเกิดขึ้นจนกระทั่งวันหนึ่ง
そんな日が幾日も続そしてある日。
โอ้โห เหมือนอารมณ์ง่ายๆคือมีบุคคลหนึ่งในสองบุคลิกกันแหละ งงไหมคุณผู้ชมงงไหมไม่งงเนาะ อืม ไม่เล่นมุกนะไม่ได้เล่นมุกนะ คาซึมิจัง
和美？
วันหนึ่งแกจะเป็นคนทำลายโลกใบนี้ อ้าว เธอพูดเรื่องบ้าอะไรเนี่ย ดังนั้น ชีวิตแก ฉันจะปิดชีวิตแกก่อนที่มันจะเกิดเหตุการณ์นั้น โอ้เชิดต่อยกูปิวเลย ฮัลโหลเมียเตะต่อยหน้ากูใจเย็นลูก เอ้ยใจเย็นเมียคาซึมิ ไม่ อย่าทำแบบนี้ไม่เอาไม่ชอบ <laughs> เฮ้ย ไม่รู้จริงๆหรือว่าทำไมฉันต้องแต่งงานกับครอบครัวของแกฮะ ฮะ หรือว่า <laughs> เพื่อช่วงเวลาที่ผ่านพ้นปีพวกเราอาจจะวางแผนที่จะการสวายอย่างแกยังไงล่ะ อืม ฉันจะต้องเติมเต็มโชคชะตาให้สมบูรณ์แบบ โอ้หลีเช็ด ปีศาจอีกแล้ว เฮ้ออีหยังวะ <laughs> ตายซะเฮฮาชิ โอ้ย <laughs> นี่ไงเรากูถีบหน้าเมียก่อนเลย <laughs> โอ้ยอย่า อืมอืม ถอยก่อน โอ้โดนด้วยแม่งเอ้ย เฮ้ยใจเย็น โอ้เลือดเพิ่มได้ประเด็น อืมเนี่ยชีชัง ภาพเก่าๆมันย้อนมา อืม ยัดหน้า นี่ไงเราเอาส้นเท้าไปทักโลกหน่อย ตบก่อนแล้วกัน ยับ <laughs> จับไม่ได้เหรอ อืม ตบกระบาล พูดไม่รู้จักฟังจะฆ่ากูอีกเหรอ เอ้ยใจเย็นพี่ อืม นี่ไงเราชักช้า โอ้โห นี่คือโชคชะตา อืม โชคชะตาเหรอ โชคชะตาเหรอ ทำไมต้องมาหลอกกันอย่างให้รักอย่างนี้ด้วย ทำไมต้องมาหลอก อืม อืมทำไมต้องมาหลอก อืม อืมทำไมต้องมาหลอก มันสิแกเป็นชิ้น โอ้ย อืม คอมโบสิบฮิตไปดิ อืม ขอโทษให้ฉันด้วย เฮฮาชิซัง จนกว่าจะความตายจะแยกเราออกจากกัน โอ้โห เป็นอย่างกับนางฟ้า เป็นคืนแรกที่สมบูรณ์แบบขนาดนี้ คาซุมิ โอ้ย เรียบร้อยครับ โอ้ อื้อหือเต็มหน้า งัดท้อง โอ้โห จุกดิ โอ้เดี้ยงมาเลย กินน้ำแป๊บไม่ไหวแล้ว ตาค้างเลยเมียกู
カズミ。
คาซึมิ ไอ พี ไวฟู หน้าอย่างสวยอ่ะ คือเฮฮาชิมันก็เสียใจอยู่แหละ ไม่ได้อยากฆ่า ไม่อาจเราไม่ลองอธิบายแต่ลูกมันก็ไม่น่าเชื่อป่าวะ จะพูดว่าไม่ลองอธิบายให้ลูกฟังว่าแม่เป็นอย่างนี้นะ อืม เป็นคริสตัลเหรอวะ
平八さん。まさか
กำลังทำอะไรของคุณนะเฮฮาชิ
私を私を
ช่วยฆ่าฉันได้ไหมเฮฮาชิซัง ถ้าฆ่าฉัน
私を殺せば
ถือว่าเป็นการปลดปล่อยพลัง
憎し
ความเกลียดชังนี้ไปตลอดกาล มันมีสองบุคลิกจริงๆนะ
離してください、
ถ้าคุณรักฉัน
平八さん。
เฮฮาชิ
私を
ช่วยปลดปล่อยฉันที
愛しているなら。
いいよ。
ก็ได้
もはや貴様は霞ではない。
แต่ไม่ใช่คาซึมิที่ฉันรู้จัก
ならば。
อีกต่อไปแล้ว บีบคอทิ้ง อืม แล้วก็ตาย เนี่ยเฮฮาชิก็เศร้าอยู่เนี่ยร้องไห้เลยเห็นไหม ฆ่าเมียตัวเอง chapter ที่สี่จุดประสงค์การต่อสู้
So that's how you killed your wife.
นั่นคือเหตุผลว่าทำไมคุณต้องฆ่าภรรยาของตัวเอง
もともとわしを殺すために三島家に送られた女。
เธอมาที่โรงฝึกวางแผนที่จะฆาตกรรมฉัน เหตุผลก็ตามนั้น
ならば、ハナから殺す運命。
อืม
But why did you drop Kazuya off a cliff?
แล้วทำไมถึงต้อง โยนคาซึยะ ตกหน้าผา เขาเป็นเด็กไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนี่ครับ
He was just an innocent boy.
ฉันเชื่อว่านั่นถ้าสายเลือดของคาซึมิอยู่ในตัวเขาแล้ว
霞の血を受け継ぐ人間でないと考えた。
เจ้านั่นก็ไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไป
落とせば死ぬであろう崖に落とし、
ถ้ามันตกลงไปแล้วไม่ตาย ฉันก็สันนิษฐานถูกต้อง
生きて戻れば人間でないということになる。
โอ้โอ้
そして奴、
ก็อย่างที่เห็นนั่นแหละ มันรอดตาย
案の定それでは死ななんだ。今思え
ถ้าย้อนกลับไปได้
ば、わしはあの時和也を殺しておくべきじゃった。
ฉันจะฆ่าแกแบบไม่ลังเล ตรงนั้นเลยเจ้าคาซึยะ มันเป็นสิ่งเดียวที่ฉัน
もうわしに残された道は一つ。
จำเป็นต้องทำ คือเปิดเผยความจริง
すべての真実を語り、世に是非を問うことだけ。
และพิพากษามัน อืม
家族を殺され、
นายก็เกลียดที่ฆ่าครอบครัวของนายด้วยใช่หรือไม่
貴様はわしを恨んでおるのだろう。
อ้าว รู้ ได้ไงวะ
How do you know about that?
ไอ้โง่
バカめ！
นี่เป็นพวกเดียวกับพวกล้านี่วะ
貴様のことなどとうに調査済みじゃ。
โดนจับเลยกู
バックにナースたちがいることもな。
Let me go!
ปล่อยฉันไป
Just let me know one thing!
ให้ผมรู้อีกอย่างหนึ่งสิ
What does this war mean to you?
ไอ้ สงครามเนี้ยไม่มีความหมายอะไรกับคุณ อืม จะตอบไหมครับ ไม่ตอบ โอ้ย เหมือนลุงเลยชอบเดินหนีไม่ตอบ ลุงข้างบ้านนะครับ ลุงข้างบ้าน
When I came to,
แล้วผมมา ถึงผมอยู่
I was on a wharf with Lars.
ท่าเรือกับลา
I had no idea where I was or what he was doing there.
ผมไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าผม มาอยู่ที่นี่ที่นี่ได้ยัง ไง
Lars said he'd received a message from the Zaibatsu telling him to come here.
ลาบอกว่ามีคนส่ง ข้อความมาที่มิซิมาไซบัสึบอกว่าผม อยู่ที่นี่
He bundled me into his car
เขาห่อผมไว้กับโลโตรถแล้วก็พาผมขับกลับไปที่ศูนย์วิจัย
and then took me back to Violet Systems.
ไว เลสซิสเต็ม
As we drove back,
ตอนขับรถนั้นกลับนั้นคำ
Heihachi's words ran through my mind over and over.
พูดของเฮฮาชิ วนเวียนอยู่ในหัวผมตลอดเวลา
Why did he let me interview him like that?
ทำไมเขา ถึงให้ สัมภาษณ์กับผมแบบ
Why did he leave everything to me?
นั้นทำไมถึงทิ้งทุกอย่างไว้กับผม
And what was that mournful look in his eyes?
มันดูโศกเศร้ามากเมื่อผม มองที่ตาเขา
Question upon question whirled through my mind,
คำถาม มากมายผุดขึ้นในหัวแต่ก็ไม่มีคำ
with not a single answer.
ตอบสักอย่างหนึ่ง คือคำตอบก็มีคำถามมากมายแต่หาคำตอบไม่ได้นั่นเองนะครับผมนะ
戦いとは
การต่อสู้นั้นเกี่ยวข้องกับคนที่ยืนหยัดที่สุดเท่านั้น
最後にどちらが立っているか、
ส่วนเรื่องอื่นนั้น
それだけのこと。
ไม่เกี่ยว
行くとするか。
มาลุยกันเลย เย้ มา ลุยกันนะครับผมนะ แต่ก็น่าจะโหลดนานเพราะว่าน่าจะขึ้น chapter ต่อไปนั่นเอง ฮัลโหล
Everything worked out only a few hours later.
ทุกอย่างเริ่มขึ้น ไม่กี่ชั่วโมงต่อมา
I couldn't believe what I was seeing.
ผมไม่อยากเชื่อ สายตาตัวเองเลย
Lee was feverishly trying to ascertain Heihachi's whereabouts.
ลีนั้นพยายามเอาเป็นเอาตายเพื่อจะหาที่อยู่ของเฮชิว่าอยู่ที่ไหน
Eventually, his spy satellite spotted him and transmitted the picture.
ในที่สุด สาระก็เปิดตัวเขาและส่งรูปนี้ให้เราชม
I stood there in shock.
ผมยืนตกใจมากชายที่ผมพูด คุยได้ไปที่คนทั่วไปไม่สามารถเหยียบมันได้เลย
The man I'd spoken to was somewhere uncomfortable.
โอ้หลีเชดนี่มันภูเขาไฟลาวานี่หว่าโอวันตินภูเขาไฟทุยไม่ใช่ โอ
死に場所にここを選ぶとはな。
้ เลือกที่ตายแล้วนะ
わしと貴様にとってはふさわしい場所。
เอาวะน่าจะเป็นศึกสุดท้ายแล้วพอลูกอย่างเดือดใน trailer นะครับ
決着をつけるとするか。
มาจบเรื่องนี้กัน
貴様をここで終わらせる。
ถึงเวลาที่แกต้องพบจุดจบแล้วเฮฮาชิ คนด่ากันบ่อน มาช่วยเลยทัวแล้ว ไม่ไฟเหรอวะ <laughs> คิดว่าจะมีเสียงไฟ
死に損ないめが。
ไอ้ลูกโง่ โอ้โหโอ้โห เสยกู อันนี้ต้องตั้งใจนิดนึงละ น่าจะเป็นแบบช่วงสุดท้ายละ นี่ไงเราตบหน้าไป โอ้โหเก็บเว้ย กระแทก กระแทก อืมติดวอนก็เสร็จโจรดีครับ อืม ไม่ต้องลุกไปไหนอะอยู่นั่นแหละ <laughs> แซบๆไปหน่อยเลยพวก อืม <laughs> ไม่ต้องลุกไม่ต้องลุกอยู่งั้นแหละ ซัดเยอะ อืม กินน้ำแบบคอแห้ง อืม ต่อยกันเดือดมากเลย ร้อนมันอย่างประเทศไทยเลยนะว่าไม่ใช่ ที่จริงตอนนี้ก็อัดเดือนธันวานะอากาศก็หนาวอยู่ดิ โหท่านี้โคตรโคตรโอโคตรโคตร damage โคตรแรงอ่ะใช่เป็นคาสึยะ สูสีว่ะ เดือดเดือด หัวโคง โอ้โห หัวทำจากอะไรวะ เนี่ยชิ้นนี้เป็นคนจริงๆเลยนะแบบไม่ใช่สายเลือดปีศาจพลังโคตรสูงอ่ะ อืม คาซึยะโมโหแล้ว เพลงอย่างโชเนน อืม เลเซอร์อีกแล้วเนี่ยไอเวน คาซึยะ โอ้โหปิวเลยกูฮัลโหล ปล่อยวะอ่าเสร็จโจรกระแทกหน้ากูจะเหวี่ยงมึงให้เละเลยอืม นี่ไงเรา ตบไปดิ อืม อืม นี่ไงเรา ฝ่ามืออรหันต์นี่ไงนี่ไงไม่ไม่ต้องลุกไม่ต้องลุกไม่ต้องลุกไอ้หนู เฮ้ย เสร็จโจร นิดเดียวเองแม่ง อืม กระแทกหน้าไปหน่อย อืมไม่ต้องเลือดแทบไม่ยุบ หลังจากนี้ยาก โอ้โหปิวเลยวะ มีแค่นี้เองเหรอ โอ้โห มันยังไม่จบหรอกเว้ย ทำไมไม่รู้จักตาสักทีวะ ถ้าอย่างนั้นก็ทำอะไร What เชี่ย มันอาคุมะเลยวะ โอลีเชต ปีศาจเต็มตัว โอ้โห นี่แหละที่ฉันรออยู่ เอ๊ะ เป็นเป็นอะไรวะเอาแค่เพิ่มพลังแค่เสื้อขาด อย่างกระดากันบอล แต่คาซึยะมันเป็นปีศาจเต็มตัวขนาดนี้จะสู้ไหวเปล่าวะเนี่ย จะเผามึงอืมเผาเหรอ เล่นผิดคนแล้ว อย่า <laughs> เอ้ย อืม โอ๊ยไม่ติดว่ะ คอมโบไม่ติด อะไรบ้าเปล่าไอ้ชาย <laughs> รู้สึกถึงพลัง ปีศาจในตัวฉันเฮ้ยหลบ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  นี่ไงเรานี่ไงเรา ไม่ต้องเยอะปีศาจหรอไหนปีศาจมึงวะโดนอัดอยู่เนี่ยเละเทะเลยเนี่ย <laughs> ไหนปีศาจมึงวะ ฮะ อืมไหนปีศาจมึงเออ เออ ไหนปีศาจฮะ ปีศาจแล้วเนี่ย <laughs> ซัดซัดมันเละเลย นี่แหละโอ้ย โอ้โห นี่อ่ะปีศาจฮะ สุดถีมึงให้เละเลย จะฝังศพมึง โอ้โห มันขี้โกงอ่ะมันอยู่ดีใช้ทำไม่ตายอ๋อไม่ใช่มันเป็นเนื้อเรื่องครับตามเนื้อเรื่อง โอเค อืม โอ้ มันจบแล้ว ตายซะ ได้เป็นขี้เลย ไม่ตายนะครับ <laughs> ตึกเดี๋ยว นะนี่ จริงจังโอ้เนี่ย โอ้โหเส้นเลือดขึ้นเต็มหมดเลยวะ ลุงแกยังถึกจริงๆนะครับ เออ เออไอเวนคาสึยะ ปาก โง่เอ้ย อะไรก่อนมัน พ่นอีกแล้วเหรอ ฮะ <laughs> โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวขอใช้สมาธิแป๊บนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเฟสสุดท้ายละ ตุบพัว พัวพัวเฮ้ยโอ้โหโดนว่ะ เข้ามาโอเค โอ้ ชอบเล่นเลเซอร์มึง ชนแม่ง หลบก่อน ใช่ปะวะเอ้ยอยา อ่าเสร็จกู โบ๊ะเขาให้ ใช่ละคิดว่าคิดว่าเมื่อไหร่มันจะใช้สักทีวะ เฮ้ยลบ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  โบ๊ะเขาให้เย้ <laughs> โบ๊ะ โบ๊ะโบ๊ะ โบ๊ะไปเลย โบ๊ะอีกรอบ รู้สึกถึงพลัง พลังก็เยอะเหลือเกินนะ ปล่อยอะ ปล่อยก็โบ๊ะไปดิโบ๊ะโอ้โห เอ้ย อ้าว <laughs> ไม่โดน โอ้ย โดนเลเซอร์แม่งเอ้ยตายซะไอ้คาซุยะ อืมเต็มหน้าต่อยยัดหน้างัดท้องหัวมงไปหนึ่งที ความท้อใจผีของแกให้มันจบลงตรงนี้ซะตูม ไม่ตายนะครับ <laughs> ไม่ถึงผมมันเล่นไม่ตาย ในที่สุดก็น่าจะไอ้นี่แล้วล่ะ ลุงแกไม่ไหวเลย เออ ยังยืนไหวเงี้ยเหรอ ไอเวเนชิ หอบทั้งคู่อะ ดันเต้กับเวอร์จิลไว้เนี่ย <laughs> มา ไงต่อ แลกหมัดกันนะครับ โอ้โห นิดโอ้ เจ็บอะไรมึง อืม โอ้ เขียดเขียด ยัดหน้าไป โอ้โห อือหือ ต่อยกันนานแค่ไหนไม่รู้อะแต่ น่าใจนี่อยู่อะ อืออืม ไงต่อเฮียชิ ไหวปะ โอ้ยยังไหววะ โอ้โหหัวมงไปดิ อืม รู้สึกตัวเองได้กว่านะครับผม ครับย้อนกลับมันย้อนมา อืม ตอนเด็ก แกคิดว่าแกเก่งกว่าฉันงั้นเหรอฉันจะตบแกให้แหลกเป็นชิ้น ความเข้าใจผิดของแก ให้มันจบลงตรงนี้ซะ
貴様から
ฉันจะทุกอย่าง
全てを取り戻す。
กลับคืนมา เออ โอ้ ไหวไหมลุง ต่อยเข้ากลางอกเลยอะโอ้ย เฮียชี้ล้มว่ะ อืม น่าจะไม่รอดละ สลบอย่างงี้โดนต่อย ไม่ใช่สลบตายนอนหลับอย่างงี้ อืม เงียบแป๊บนะ โหจับโยนลงปล่องภูเขาไฟเลยวะ น่าจะไม่รอด หรือว่ารอดเป็นปีศาจ หรือว่าไม่แน่อาจจะโดนลงหินก็ได้โดนลงหิน
戦いとは
การต่อสู้นั้น
最後にどちらが立っているか、
ใจคนที่ยืนหยัดอยู่เท่านั้น
それだけだ。
ส่วนเรื่องอื่นนั้นไม่เกี่ยว โอ้ อ่าเอเวอร์ลอปแล้วอ่ะ
Truth be told,
ผมจะบอกความจริงอะไรให้นะ
I'm lucky to still be alive.
ผมโชคดีมากที่ยังมีชีวิต อยู่
No normal person could understand the reality
อืม ไม่มีคนธรรมดาที่จะเข้าใจสิ่งที่ผมเห็นได้หรอก
the truth of it all.
ความจริงทั้งหมดนี้
Our world was dragged into a war
โลกของเราได้นำไปสู่สงครามระหว่างปีศาจและมนุษย์เสียแล้ว
and I'm just one person,
ผมก็แค่คนธรรมดา คนหนึ่งที่มี
It is my job as a reporter
อาชีพเป็นนักข่าว
to get the truth out, which is exactly why I'm writing this piece now.
แต่ความจริงถูกเปิด เผยแล้วและนี่เป็นเหตุผลที่ผมเขียนทั้งหมดลงสู่กระดาษแผ่นนี้ โอ้ ไม่ซับ ค้างวะฮัลโหล
One day, the fighting
สักวันหนึ่งการต่อสู้จะต้องจบลง
I just hope that when it does,
และผมหวังว่า เมื่อมัน สำเร็จ
the world will be at peace.
โลก จะกลับมาสงบสุขอีกครั้ง อืม โอเค จบแล้วครับผม Tekken เจ็ด นะครับผมในเรื่องของในเรื่องของเฮอาชิมิชิมะซาก้านั่นเองนะ ถือว่าก็เขียนออกมาได้ดีเลยนะครับผมนะ จากจากการที่แบบจะพูดว่ายังไงดีอะ มันมันเขาอันนี้ที่ผมรู้เรื่องมาเขาเขียนเนื้อเรื่องใหม่หมดเลยนะ แล้วก็มาเล่าเนื้อเรื่องถึงภาคเจ็ด ก็โอเคนะผมว่าทำไมเฮฮาชิถึงต้องโยนลูกลงไปแล้วต้องฆ่าเมียตัวเองยังไงทำไมนะครับผมนะ แล้วก็อาคุมะ มาแจมเฉยเลย อืม ถือว่าสุดยอดมากครับในเรื่องนี้แล้วก็ fighting มันๆ และที่สำคัญภูมิใจตัวเองที่ผ่านเล่นห้าดาวแทบไม่ตายนะ และตายไปฉากหนึ่งเพราะว่าอยากใส่ combo ที่เราต้องการใส่แต่มันใส่ไม่ได้เออ ครับตามนั้นในเรื่องมันน่าจะมีท้ายเครดิตอีกนะ และอีกอย่างจินแทบไม่มีบทเลยอะ จินก็มีบทน่าจะในภาคแปดจะได้เล่นมันๆกับจินและเออ จะได้สอย มา ข้ามได้ไหมเออข้ามได้นี่หว่าคิดว่าข้ามไม่ได้ โอเค โอเค ลานะครับผม อ๋อฮะ
やはりG 社は戦争をためる気はないよ。
ดูเหมือนว่า G คอปจะไม่ยอมหยุดสงครามนี้นะ
はい、
ดูเหมือนว่าประเทศหลายที่ถูกบุกรุกด้วยคะดูเหมือนว่าจะไม่ดีเท่าไหร่
各地で侵攻を開始しています。
これが
นี่สินะ
平八なき後の世界。
โลกที่ไม่มีเฮฮาชิ จิน
そもそも
นายเป็นคนเดียว
世界にこの戦乱を引き起こしたのは貴様であるならば、
ที่ส่งหมอนั่นลงนรกได้ อืม
これを収めるのもまた
ตอนนี้ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับนายแล้วนะ
貴様の力。あと
ไม่มีใครแล้ว
お前しかいないんだ。ああ、
อ่า ทั้งหมดตอนนี้ขึ้นอยู่กับฉันแล้วล่ะ
俺がやらねば。デビルの力
สายเลือดปีศาจที่ไหลเวียนอยู่ในร่างกายฉัน
カズヤ、
คาซึยะ
俺が殺す。
ฉันเป็นคนจัดการมันเอง อืม อ่า ภาคแปดนะ ภาคแปด โอ้ มีคำกรด้วยว่ะ เด็กเริ่มต้นจากความรักของพ่อแม่ ถึงเวลาพวกเขาจะต้องตัดสินใจเองว่าจะให้อภัยกันเองหรือเปล่า อ๋อ คำคมนะครับผมจากออสการ์อะไรสักอย่าง อ่านไม่ถูกอะ วิลดี้อะไรใช่ปะ ก็ตามนั้นครับผมนะ หรือเรื่องเกมจนรอติดตามใน Tekken แปดนะครับผมเดี๋ยวรอ ดี แอล ซี Shadow of Rose รอ render ให้ก่อนนะ <laughs> รู้สึกว่ายัง ยัง มัน render แล้วมัน render นานอ่ะเออ โอเคก็ขอบคุณที่รับชมมากนะครับสวัสดีครับเดี๋ยว ตอนนี้มันน่าจะเวลาน่าจะเยอะแหละฉันจะเป็นชับ special chapter เป็น part ต่อไปแล้วกันนะโอเคแล้วเจอกันใหม่ part หน้าสวัสดีครับ